สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามากินติดเกาะทะเลเผาสาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมมาสาขาปทุมธานีนะครับ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ทางร้านจะเปิด เที่ยงนะครับ เป็นต้นไปเลย แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ร้านจะเปิดสามโมงนะครับ บาร์อาหารเริ่มเก็บเวลาสามทุ่มหนึ่งครึ่งนะครับ ร้านปิดสี่ทุ่มครึ่ง เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ บุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้นจุกๆครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลารวมเครื่องดื่มกินให้จุกแล้วค่อยลุกนะครับ คอนเซปต์ของร้านเขา แล้วก็แต่ละวันก็จะมีเมนูพิเศษด้วยนะครับของทางร้าน ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ ตามฤดูกาลนะครับ อย่างที่ผมไปวันนี้ มีเป็น ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ใครจะมาผมแนะนำเลยนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมากครับ ขับรถมาแป๊บเดียวจากกรุงเทพมาคลองสี่ปทุมธานี ต้องแวะร้านนี้เลยครับ คนเยอะครับ อาหารสดของอร่อยครับ ขอบคุณครับ
หอยนางรมครับ ใส่เครื่องใส่หอมใส่กระเทียม โอ้ <laughs> ตากล้องสะดุ้ง นี่ครับ อืม เยี่ยมครับ หัวกุ้งครับ นี่ครับราดไปเลย อืม นี่ครับทั้งหนวด จะเข้าปากได้ไหมเนี่ย อืม รู้สึก นี่ครับ ปลาหมึกไข่ ใช้มือเลยนะฮะ อืม ไข่สดมากครับ ปูครับปูม้า
แม่ลองปรับ
Very good. โอ้ยร้อนเว้ย นี่ครับไข่แมงดา ร้อน เฟ่เกิด <laughs>
ปูครับ อือ น้ำจิ้มอร่อยมากครับที่นี่ อืม very good ครับสดมาก หอยหวานครับ อืม very good ครับ เยี่ยม สวัสดีครับข้าวเหนียวมะม่วง อื้อหือ โอ้ข้าวเหนียวดีว่ะ อืม very good อืม โอ้ very good ลอดช่องครับลอดช่องวัดเจดด้วย อืม แคนตาลูป ไม่ใช่แคนตาลูปแตงไทยครับ <laughs> นี่ครับ ไอติมอะไรไม่รู้คาดว่าน่าจะเป็นบลูเบอร์รี่เห็นสีมันสวยดี
อร่อย
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยครับเหมือนโยเกิร์ต แนะนำครับอร่อย